ไม่ครับล้อกันเล่นก็คือจริงๆยังยังเราเหมือนกับว่าเอ่อยังไม่ได้พัฒนาตรงนั้น
ผมว่าผมว่าสนามแบบนี้มันก็สวยดีนะครับก็
มันยัง อ่า
มันก็
คือหลายๆสนามยังเป็นเหมือนนี้แหละเพียงแต่ว่าในการแข่งขันที่รองรับโดยสมาคมอะไรอย่างเงี้ย
คลาสสิก ต้องสี่เหลี่ยมอุ้ยเกือบพับวิทย์
ก็จะเป็น มาตรฐาน หมายเลขสิบมาแล้วนี่เมื่อกี้ชูชิงแป้นสวยงาม
คุณ กรุงครับคุณกรุงคุณกรุงพยายามจะข้ามไปจ้าให้ได้ครับแต่จ้าไม่ยอมครับจ้าตามไปยังอยู่ที่จอมครับกลับมาที่คุณกรุง
ครับถือว่า
กรุงส่งให้กับเมธี แต่บอลหลุดก่อนเมธียังดื้อยิงต่อแต่ทอม rebound ได้ครับ
หมายเลข ครับคุณทอม
ทอมทอมต้องเอาบอลลงมาก่อนเลยครับเพื่อที่จะหาบอลจ้าพาบอลออกมาครับ
ครับ
จ้าไปแล้วจ้าจะข้ามข้ามมาแล้วด้วยทำยังไงทำยังไงต่อให้กับทอมครับทอมส่งให้กับวิทย์
ครับ
วิทย์ส่งออกมาให้กับหมายเลขสิบสองบอลทำยังโอ้
โอ้ย
ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมประทับใจแล้วคุณอะไรคุณท็อปนี่ rebound ได้ดีนะจังหวะเกมป้องกันนะ
ใช่ครับคุณทอม ผู้เล่นตัวหลักของสมัยมัธยมนะครับคุณทอมนี่ก็
สุดยอดเหมือนกันใช่ไหม
เซนเตอร์คนหนึ่งซึ่ง
อ๋อมีอีกคนที่เด่นๆเจ้าทัศน์ไงทัศน์ทัศน์ที่อยู่กรุงเทพอ่ะ
แข็งครับ อ๋อทัดน้องพี่หอ
เออนั่นก็เล่นเก่งนะลืมไปไม่ได้พูดถึงหลายวัน
นะครับ ก็ ไม่เห็นหน้ามันเลยนะครับ
นี่เขาสนิทกับนักบาสทีมชาติพวกปอยปาล์ม
อ๋อครับ
เขาจะเป็นเพื่อนกันตอนเล่นทิวไผ่งาม
ตายแล้วครับหมายเลขสิบสามครับ X ครับ
ครับ
X X ต้องคืนให้กับ วิทย์นะครับวิทย์ที่เป็นกาดจ่ายครับกาดจ่ายส่งให้กับ
มองข้างหลังเหมือนเหมือนคุณเอ็กซ์เหมือนกันนะวินนะ
ใช่ครับเอายิงครับแต่ฟาว
ลูกนี้ครับแหม่
หมายเลขเก้านะฮะ
ระวังนะครับต้องห้ามตบมือนะห้ามตบมือห้ามทำมือแบบไปบังตาพวกนี้ฟาวเทคนิคหมดเลยนะครับ
เป็นการฟาวเทคนิคด้วยนะครับโอ้โหเสียหายครับท่านมะเขือ
ครับ
ลูกนี้เสียหายเลยครับ
บางที นะถือว่าเขาเรียก unsport
นะครับได้ยิงลูกโทษสองลูก
ตบมือ อะไรเงี้ย
นะครับแถมยังได้คืนบอลอีก
ครับ
ทอมยิงลูกที่สองเรียบร้อยครับ
ครับ
โอ้โหเสียหายครับ unsport ก็คือไปตบมือยั่วแย่ยั่วแย่กัน
คืออะไรก็ตามที่ไม่แสดงความไม่เป็นน้ำใจในนักกีฬา
อ๋อเนี่ยครับ
คือความหมายคือแบบนั้น นะฮะ
ก็คือเมื่อก่อนเรามีลูกกระทืบเท้าตาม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 กันเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แล้วสิครับ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ฟาวเทคนิคหมด
โอ้โห นะครับเพื่อให้กีฬาเป็นกีฬาครับยอดให้กับทอม
เพราะ
ทอมยังได้บอลอยู่ทอมพยายามจะพาออกมาให้กับวิทย์วิทย์จะข้ามมาให้กับเบิ้ลเบิ้ลเอาอีกไหมยังครับเบิ้ลยังยังไม่เอาให้กับวิทย์หมายเลขเก้าวิทย์หมายเลขเก้าข้ามบอลมาให้กับจัดจัดบอกพี่ผมเอง
ครับ
โอ้โหขอโทษครับวิทย์ ครับนะครับเอ็กซ์ยังตามบอลนะครับปัดบอลมาให้กับทอมนะครับแล้วทอมก็ให้กับเบิ้ลเบิ้ล layup ไม่ลงแต่ยังตามจะเก็บไม่ได้ครับให้กับคุณกรุงหมายเลขสิบ
ครับ
คุณกรุงหมายเลขสิบพาบอลขึ้นมาครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับก็คือเดซ่าเวลาไปเล่นแบบสูงๆมันไม่มีทำหรอกไม่มีเวลาทำ แค่ลำพังจะโดดก็ไม่ถึงแล้ว มัวตบมือก็ไม่ทันแล้วครับ
เสียเวลาไปเปล่าๆเลย
โดนยิงแสกหน้าทุกลูกครับนะ ก็คือเกมยิ่งยิ่งสูงยิ่งสูสีมันยิ่งแบบคือความฟิตของนักกีฬาเขาสูง
เออใช่ครับ
เล่นกันง่ายๆคือผมเรียนให้ทราบเลยแปด quarter เขาวิ่งได้ไอ้สี่ quarter นี่ชิวๆอยู่แล้ว
อืมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเอามือปืนออกมาครับเอามือหมอเข้าไปครับ
ครับ ครับ
เอามือปืนออกเอามือมีดเข้าไป
<laughs>
ครับโอ้โห โอ้ย
เอา ขยัน
คุณว่าต้องเข้ามาประกบให้ดีครับไอ้หมายเลขเก้าตัวนี้มัน
สุดยอดนะ
แม้มันจะพลุยไปเยอะแล้วแต่มันก็ยังเนี่ยอันตรายอยู่ครับ
โอ้โห ครับ
ต้องให้ดีครับ
เท่าที่มองหัวใจหลักๆของทีมทั้งสี่คนก็ยังอยู่ครับสำหรับทีมท่ามะเขือครับ
โอ้
เอา
ยย้อนหลังว่านหน่อยๆครับ
เล่นยากไปหน่อยนะ
ความคิดดีนะผมว่าความคิดดีนะครับที่
ก็ไอเดียดี
จังหวะนี้ว่านตัดทำทางเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เมที โอ้โหวันนี้คุณเมทีโดนหนักมากครับอุ้ย
โอ้ย อย่างนี้เลยเหรอ เออ
ควักเลยนะฮะ ให้กับจาร์ดครับจาร์ดเปิดบอลออกมาให้กับเอ็ก
ครับ
สิบสาม สิบสามให้กับเก้าคุณวิทย์คุณวิทย์จำยิงไม่ลงครับเก็บบอลได้โดย
เอาแล้วครับ โอ้ย ใกล้เคียงใกล้เคียงตลอดนะครับ
คุณบอยนะครับหมายเลขเก้าครับไปแล้วครับ
ครับ
คุณกรุงหลุดมาคนเดียวกันลำบากแล้วครับโอ้โหคุณเป็ดโดนปิดด้วยตอนนี้เหลือบอยบอยทำไงครับบอยคืนให้กับเป็ดเป็ด
ครับผม
spin move หนึ่งรอบยิงไม่ลงซะอย่างนั้นโอ้โห เอ้าทอม ทอมว่าไงครับ ทอมลง สี่สิบเก้าต่อห้าสิบครับเอาแล้วระเบิดเวลาชัดๆยังไงยังไงครับบอยบอยกับเมทีเมทีขึ้นโอ้
สามวินาที
ย เกิดอะไรขึ้นครับ
เหลือสิบสองวินาทีสุดท้ายด้วย
สิบสองวิสุดท้ายครับ โอ้